ครึ่งเวลาหลังเริ่มแล้วครับ บุกเปิดฉากบุกเลยครับตรงนี้ อดุลศักดิ์ภูลเขียวออกมาด้านข้างให้กับสวรรค์เข้ากลางไปให้อดุลศักดิ์ภูลเขียว อดุลศักดิ์ออกซ้ายมาทีให้ถวันจันต้น ถวันเปิดไป อดุลศักดิ์คืนมาให้ถวันอีกที ถวัน เข้ากลางไว้อดุลศักดิ์เบิ้ลไปตรงนี้ ที่ว่าเปิดเตะครับอดุลศักดิ์ได้ตากโด่งไปให้สมเกียรติมองตั้งมาให้ชัยสิทธิ์ ไม่ผ่านหมายเลขสามสิบห้าครับ สามห้าเสน่ห์บุญยืน สมเกียรติไพศาล สมเกียรติลงมาครึ่งหลัง วัชชัยสิริไพบูลย์ มาให้ ฝั่งซ้ายฝั่งโน้นภูเบศชัยพิทักษ์อีกทีนึง ภูเบศเข้ากลางมา ให้ธวัชชัยสิริไพบูลย์เปิด พลิกมาได้ไหมลูกนี้ โอ้โหลูกนี้มาลึกไปนิด วิทยาอิ่มทองรับได้รับด้วยเท้า จ่ายไหลออกมาให้กับ ธีรวัฒน์ ธีรวัฒน์ให้ สวรรค์ สวรรค์เข้ากลางมาให้ทิวาผ่องแผ้ว ทิวา เปิดไกลมาลูกนี้ หม่งไปได้ครับวิโรจน์อยู่ติดออกข้างไป มาถึงผู้สาวตัวครับดาวรุ่ง เอาลงได้ครับหวานจันทราชมาให้ธวัชชัยสิริไพบูลย์ออกขวามา ให้ฝั่งนี้ยังไม่เห็นเบอร์จำไม่ค่อยได้ ลึกไปไหมตรงนี้ ธีรวัฒน์ โอ้โหตรงนี้ เปิดติดเสน่ห์บุญยืนเกี่ยวไม่ติดธีรวัฒน์ ขุนแผน ให้ครับ เอาตรงนี้จ่ายไหลไม่ทะลุครับติด วิโรจน์อยู่สิทธิ์ วิโรจน์ ไปธวัชชัยสิริไพบูลย์สจกมลวันนี้เล่นศูนย์หน้า บอลมาถึงวิทยาอิ่มทองครับ ผู้สาวตัวรับได้แต่เปิดมา ลูกนี้ สมเกียรติเอาบอลลงได้ไหมสมเกียรติไปสนไปแล้วครับลูกนี้ ไพโรจน์โฮมโปรสองต่อสี่ครับสมเกียรติเปิดทะลุมาโอ้โหข้ามคานครับ โอ้โหชัยสิทธิ์บัวทองพลาด โอ้โหลูกนี้
กลางกลางมาบอล
เริ่มเกมใหม่ครับ
ต่อหน่อยต่อหน่อย
ของฝั่ง สาธารณสุขมาที่สถางามชื่นสถาเปิดติด พลิกมาได้ครับตรงนี้กระชากแก้ตัวใหม่ครับตรงนี้ ออกขวาเน้นๆโอ้โหไม่เหลือเลยครับตรงนี้ สมเกียรติไพศาลจากลูกแอสซิสต์ผ่านสายพานทองของชัยสิทธิ์บัวทอง สองศูนย์ครับ ไพโรจน์โฮมโปรก็ยังเป็นไพโรจน์ครับ จังหวะได้เสียนี่ พลาดน้อยครั้ง แก้ตัวได้ครับชัยสิทธิ์บัวทอง สองศูนย์ครับ มาให้ชัยสิทธิ์บัวทองไปแล้วครับชัยสิทธิ์
หลังหลังหลังลิ้น
ชัยสิทธิ์ยิงเองครับโอ้โหดาวรุ่งเซฟ ลูกกระชอกมา ถึง หมายเลขสิบเอ็ด นโรทิพย์จรูนครับนามสกุลทิพย์จรูน นเรนทิพย์จรูน อดุล สาธิชัยภูลเขียวครับรองผู้การ หมวดนอง จ่ายซ้ายก้อยทะลุมาสวยครับให้ถวันจันต้นถวัน ลองยิงไกลครับโอ้รับได้ครับตรงนี้ดาวรุ่งม่วงการ เปิดบอลมาให้กับศรัทธางามชื่น ศรัทธา ศรัทธาเปิดมาโอ้หลอกไปได้เจอทิวาซ้อนอยู่รับได้ครับ คือหลังยาวไปให้กับลังสรรค์
ดันหน่อยดันหน่อยหลังอ่ะ
ลังสรรค์กระชากหนีเข้ากลางมาให้ทิวาผ่องแผ้ว
เฮ้ยหลังดันขึ้นดิ
ทิวา ทิวาทำไงทิวาจ่ายออกซ้ายทะลุมาสวยครับตรงนี้ให้ถวันจันต้นถวันไปนะครับตรงนี้จ่ายไปที่ว่างให้สมเกียรติลึกไปไหมตรงนี้
ตักตัก
ชัยสิทธิ์ออกซ้ายมาให้ถวันจันต้นถวันถวันฝากคืนเข้ากลางไปให้กับ พันตำรวจโทอดุลศักดิ์ภูลเขียวมาให้สมเกียรติไพศาลนี่ครับสมเกียรติ สมเกียรติฝากมาให้กับชัยสิทธิ์ ออกทะลุออกซ้ายมาให้ถวันจันต้น คิดเร็วทำเร็วครับคู่นี้ ออกกลางมาให้อดุลศักดิ์ภูลเขียว อดุลศักดิ์เปิดเข้ากลางไปอีกทีนึงให้กับชัยสิทธิ์ ฝากไว้สันติชัยภูลเขียวออกขวาไป ชัยสิทธิ์ไหล ล็อกหลบมา กระชากไปไม่ได้ครับติด สาธารณสุข มาให้
มาแล้วบอกมาแล้วนะถึง
ออกขวา ออกกลางมาให้อดุลศักดิ์ภูลเขียว ทิวาแตะหลบไปได้ก่อนครับทิวา จ่ายมาให้กับสจกมลถึงไหมสจกมลวิ่งเบียดไปสจกมลได้บอลไม่ออกเลยครับลูกนี้ เปิดมาให้กับชัยสิทธิ์ถึงไหม โดนตัดมาได้ก่อนโดยนรินทิพย์จรูน ไม่ใช่สิบสามเดสันติตรีบุปชาติสกุล รองเท้าสีส้มมี สองคนครับส้มแจ่มก็ นรินทิพย์จรูนสกัดไม่อยู่ครับลูกนี้ เอา โอ้โห โดนสกัด ล้มลงไปบริเวณกรอบหน้าประตู ดูแล้วน่าจะเป็น อ่า ใครยิงสจกมลหรือเปล่า <laughs> ขาอ่อนลงไปเลยครับโดนสกัด ไม่รู้ใจไม่รู้ใจ <laughs> อ่าสจกมลศรีเมือง เอา <laughs> อ่าแสดงสปิริตกันธวัชชัยสิริไพบูลย์ออกซ้ายมา ให้หวันจันทราชหวันฝากไว้ ให้ภูเบศชัยพิทักษ์ มาอีกทีมองไม่ค่อยชัดแล้วครับเบอร์ศรัทธาเลยศรัทธางามชื่นมาถึงสำลิดสมบูรณ์ของ พระโรจน์โฮมโปรให้ธีรวัฒน์ธีรวัฒน์ขุนแผนเข้ากลางไป สันติชัยผูนเขียวมีพื้นที่พาบอลไปเองครับตรงนี้เออทิวาครับ ทิวาหุ่นวิ่งคล้ายๆสันติชัยผูนเขียว สันติชัย หนึ่งคนสองคน อย่างได้อยู่ไหม โอ้รับได้ครับดาวรุ่งม่วงการผู้รักษาประตู มาให้ศรัทธาศรัทธางามชื่น เปิดมาให้กับภูเบศ ภูเบศข้ามฟากมาศรัทธา เอาบอลลงเลยครับมงกุฎวรรณาโอ้โหหายไปจากจอนานเลยครับมงกุฎ
ไปแล้ว
ไปโอ้โห
ได้เว้ยได้เว้ย
วิ่งทะลุไปไม่บางดีครับตรงนี้ หลังสันไพรสน ปีดาบุญทนออกซ้ายมาให้สำเร็จสวมน สำเร็จ มาให้กับ
บนซ้ำเลย
ธีรวัฒน์ ธีรวัฒน์จ่ายมาให้กับสมเกียรติไพศาลแตะหนี วิโรจน์โยสิทธิ์มา บอลออก
เสียเหลี่ยมไปออส
โดนธีรวัฒน์ขุนแผนดักไว้ได้ครับธีรวัฒน์ขุนแผนกระชากไปครับบริเวณนี้แต่งหนึ่งจังหวะไหลต่อไปอีกทีสจกมล จังหวะลูกลึกเร็วไปหน่อยครับลูกนี้
ของกรรมการ
ตามไม่ทัน
มาเจ็ดแปดสาย
ยังสองศูนย์อยู่ครับ จ่ายทะลุมาโหวิ่งไปสวยมงกุฎวรรณาแม่ วิทยา บอลอยู่ที่ พันตำรวจโทอดุลศักดิ์ภูลเขียว ออกซ้ายมาให้สำริดสวมน สำริด สำริด ออกซ้ายมาให้กับ ธีรวัฒน์ขุนแผน ธีรวัฒน์เลาะไปตรงนี้ ยังได้อยู่ครับธีรวัฒน์ เปิดมาให้ทิวาได้ครับเกินมาที่ชัยสิทธิ์ ชัยสิทธิ์เกินมาที่ทิวาผ่องแผ้วอีกทีนึง วาโยออกซ้ายมา ผูเบตตามไม่ทันตรงนี้ สำริดบอลคืนมาทิวามาให้กับชัยสิทธิ์ ชัยสิทธิ์ฝากไว้โดนดักไว้ได้ครับตรงนี้มาที่ ยี่สิบห้าไปเร็วเลยครับตรงนี้
ไปเลยไปเลย
ภูเบศภูเบศชัยพิทักษ์ภูเบศออกข้างมาให้กับ ยี่สิบห้าเปิดไปตรงนี้ ยี่สิบห้าทวิศักดิ์คำพีระแปงครับ อดุลศักดิ์ดักไว้จ่ายเข้ามาให้กับ ธีรวัฒน์ขุนแผนคืนไป ธีรวัฒน์ผ่องแผ้วอีกทีนึง ชัยสิทธิ์แต่มาให้ อดุลศักดิ์เบิ้ลมา ออกซ้ายมาไม่ให้น้ำหนักดีมากครับเล่นตามสูตร ผมกดแต่มาเข้าทางรังสรรค์ไพรสน เปิดมาให้ใช้สิทธิ์บัวทองจ่ายไม่ทะลุครับแม่สมเกียรติวิ่งทำทางไปใช้สิทธิ์ยังได้จังหวะสองอยู่ครับ เพราะสั้นๆไปให้กับทิวาผ่องแผ้วออกขวาไป ให้สันติชัยภูลเขียวกระชาก เข้าไปเร็วมากครับ สันติชัยภูลเขียวหมวดนอง เป็นรองผู้กำกับแม่เล่ จังหวัดตาก ได้ตากแล้วก็จังหวัดลืมแล้ว ยังได้อยู่ครับทางฝั่งทีม ไพโรจน์โฮมโปรนำอยู่ครับ สองศูนย์สจกมล โดดแย่งไปใช้สิทธิ์ ตาให้สมเกียรติ สมเกียรติยิงเต็มข้อเลยครับลูกนี้ โอ้ใช้สิทธิ์แอสซิสต์สองลูกเลยครับนี่ จ่าย ให้กับ หมายเลขสองครับสมเกียรติไพรสนเป็นสามศูนย์ครับ สมเกียรติทำได้สองประตูแล้วแต่ว่าเป็นประตูที่สามให้กับไพโรจน์โฮมโปร ตอนนี้รู้สึกแผ่วๆไปครับสาธารณสุข ครึ่งแรกบดเบ้กันได้มันมาก
มันมันมันไหลจากไหนตามไปแล้ว
ยังได้อยู่ครับทางฝั่งทีม ไพโรจน์โฮมโปรนำอยู่ครับ สองศูนย์สจกมล โดดแย่งไปใช้สิทธิ์ ตาให้สมเกียรติ สมเกียรติยิงเต็มข้อเลยครับลูกนี้ โอ้ใช้สิทธิ์แอสซิสต์สองลูกเลยครับนี่ จ่าย ให้กับ หมายเลขสองครับสมเกียรติไพรสนเป็นสามศูนย์ครับ สมเกียรติทำได้สองประตูแล้วแต่ว่าเป็นประตูที่สามให้กับไพโรจน์โฮมโปร ตอนนี้รู้สึกแผ่วๆไปครับสาธารณสุข ครึ่งแรกบดเบ้กันได้มันมาก
มันมันมันไหลจากไหนตามไปแล้ว
ศรัทธา ศรัทธาออกขวามา ทันไหมลูกนี้ ยังทันอยู่ครับ สามสิบห้าเสน่ห์บุญยืน เสน่ห์ เสน่ห์เปิดได้ไหมเสน่ห์บุญยืนจิ้มเข้ามาไม่ถึงศรัทธางามชื่นครับโดนพันตำรวจโทปรีดาบุญทนจากพระราชใจเข้ากลางไปให้กับอดุลศักดิ์ภูลเขียว อดุลศักดิ์ อดุลศักดิ์ทำไงลูกนี้ คืนมาให้กับพันตำรวจโทปรีดาบุญทน เสียงดีมากร้องเพลง พันตำรวจโทปรีดาเคยเล่นวงดนตรีเดินสายมาก่อนครับ รังสรรค์แม่ดีดเร็วมาทันครับแม่เก๋าครับตรงนี้รังสรรค์ไพศาล เบียดแย่งกันอยู่ครับตรงนี้ มงกุฎ ให้สั้นไปสวัสดิ์ชัย ฝากไว้ที่โอ้หวันจันทราชเปิดทันไหมลูกนี้ ไม่ทันแล้วครับ ยังดาหน้าบุกต่ออีกครับลูกนี้สามศูนย์แล้วครับไพโรจน์โฮมโปร ท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้มแล้วตอนนี้ หกโมงห้าทีแล้วมั้งเนี่ย ชัยสิทธิ์ปล่อยโอ้โหลูกนี้เก่ามากครับชัยสิทธิ์บัวทองอ่าอดีตตัวดิวิชั่นหนึ่งสถานบอกเขือมาที่ ชัยสิทธิ์บัวทองอีกทีนึงไหลออกซ้ายมาให้สมเกียรติ ขออภัยครับสำริดทั่วม่นมาให้กับธีรศักดิ์ ล็อกเก้าสิบองศายังได้บอลอยู่ครับธีรศักดิ์คุณแผนคืนมาให้สำริดทั่วม่น สำริดทำไงลูกนี้ สำริดไหลไปที่ว่างให้ชัยสิทธิ์ทะลุแลบมา จาก แนว โอ้เลยไปถึงธวัชชัยสิริไพบูลย์ครับธวัชชัยรับได้ออกซ้ายไป ผู้กองหนองสันติชัยตามประกบ ทันไหมลูกนี้ ตรงนี้มองไม่เห็นเบอร์เลยครับทางโน้น อืม โตลูกมองกันอยู่ครับสาธารณสุข มงกุฎวนาเกี่ยวได้ไหมมงกุฎล็อกหลบไปได้ครับ มงกุฎ จ่ายมาลูกนี้ ไม่ผ่าน กองหลังเคลียร์ออกมาได้ครับตรงนี้ อ้าวลูกหลุดมาถึงเสน่ห์บุญยืนเสน่ห์จิ้มเข้าไปไม่ผ่าน พันตำรวจโทปรีดาบุญทนสกัดออกมา เริ่มไม่เห็นเบอร์แล้วเดี๋ยวต้องบอกเฉพาะทีมอย่างเดียวสีขาวสีเขียว ศรัทธาสวัสชัยสิริไพบูลย์ จ่ายไปตรงนี้ ไหลทะลุไหม ไม่ได้ครับแม่จะขอสักเม็ดหนึ่ง จะขอไข่เจียวสักเม็ดไม่ได้ครับตรงนี้ พระโดทมโปก็ยัง อัดบล็อกไว้เหนียวแน่นครับ ยังสามศูนย์อยู่ครับ เริ่มไม่ค่อยเห็นแล้ว ธีรวัฒน์มาให้ชัยสิทธิ์ ชัยสิทธิ์เล่นง่ายไว้ ให้สำลิด โอ้ธวัชชัยไม่ทันครับตรงนี้ธวัชชัยสิริไพบูลย์ อดุลศักดิ์ภูลเขียวโดนตัดได้ตรงที่ หมายเลข สิบสาม สมเกียรติบุพชาติสกุลครับสิบสามมองไม่ค่อยชัดและเบอร์ ครับและผู้ตัดสินชัดรินฉ่ำใจดีบานุผิดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาหลัง ท้องฟ้ามืดเริ่มมองไม่ถนัดกันแล้วมองเห็นบอลไม่ถนัดแล้ว ก็นำเอาชนะไปได้ครับสามประตูต่อศูนย์จาก หมายเลข สิบสอง อภิรัตน์กุลรัตภูมิพงศ์หมายเลขสอง สมเกียรติไพศาลสองประตูเป็นสามศูนย์ครับ สำหรับวันนี้ก็หมดแมตช์ตกค้างแล้วก็วันเสาร์หน้าเห็นฝ่ายแจกบอกว่าจะเบิ้ล แต่วันนี้ ผม ก็ขอให้ ทุกทีมดูวิดีโอกันยังมีความสุขแม้ว่าจะไม่มีเครื่องเสียง ของช่างน้อย